ปาก เอ้า
เอา
ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับหมูอู๊ด Channel ครับมื้อนี้อยู่บ้านสิผัดหนูครับพี่น้องผัดหนูกับจานไข่ จานไข่ที่โชว์ฝีมือว่าซั่น
สวัสดีครับผม
กำลังเด็ดใบกะเพราอยู่
วันนี้ สีผัดหนูหมูมันใส่มาตั้งแต่หลายมื้อแล้วนี่แช่ตู้เย็นไว้จนว่าไอ้จืดบ่ล่ะ
ดังไฟ ดังไฟมันติดก่อนเจ้านั่น
อันนี้ก็เราสิดังไฟล่อเพิ่นก่อนครับนี่
หนูพี่ๆย่างมาเบิ่งพี่หนูมันกำลังฟักอยู่เป็นจังไดพี่
หนูก็ หายล่างเลยล่ะเหลือ
ฮะ
ฝักหนูสไลด์ล่างหนู มุนเอเลียแล้วฟักแล้วครับ
แนมกล่องได้ไหม
หนูก็ฟักแล้วล่ะครับล่อแต่อาจารย์ไข่นั่นล่ะดังไฟอยู่ครับ
คือบ่ใส่พริกอีกเนี่ยนี่
รออาจารย์ไข่ดังไฟก็สิได้ทำการผัด
ก่อน
ใส่พริก
กะเพรานะครับ
มันถึงพี่เดียวมันต้องพี่แข็งมันจะจัดจ้านเลย
ผัดขี้เมา
ฮะ
นี่พี่แข็งบ่ไอ้ หัวหน้า
พริกแห้งก็มีครับตากแดดไว้แล้วครับพริกแห้งนะ
อยู่แถวไหนครับจัดไอ้บอกผมมึงแล้วผมสิไปเอาครับ
บอกเพิ่นปากอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นั่นแหละครับพริกแห้งเนี่ย
นี่ครับ
นั่นครับอยู่หลังเจ้านั่นละอาจารย์ไข่เอ้ย
เพิ่นเขากล่องก็มาบ้านครับ มาอยู่บ้านครับนี่กำลังมาบ้าน อยากกินผัดหนูให้น้องเอาหนูมานี่
อันนี้ก็ว่าเฮียนผู้ใดเฮียนอื่นเฮียนไกลหรอกครับเนี่ยอันนี้ก็เฮียนป้าผม
ฝีมือจานไข่ว่าซั่น
อันนี้ก็ลูกพี่ลูกน้องกันอีกคือเก่านี่ไอ้อาจารย์เทิด
ใส่สาก ใส่เลยนี่
สายปั่นสายปั่นลั่นทุ่ง รู้แล้วจะหนาว
ใส่ไม่พริกแกงว่ะ ข้างหม้อเลยข้างหม้อเลย
พี่แกงอ่ะ อันนั้นตามมาใส่อันสากห้องมาใส่เถิด
นี่
นั่นเด้ครับสาครับ
ข้างหม้อเลยใครเอาเสียบๆเลย อยู่
เอาแบบจัดการในย่านนี้เลยแหละบอกเรื่องเห็นเรากิน
นี่มาตำพริกแกงของคุณ
จัดย่านในย่านนี้พุ่นนะอาจารย์ไขว่าสันเด้
วะ บอกเรื่องเห็นเรากินบ่ต้องเสิร์ฟ
บ่ต้องเสียหรอกครับคันเว้าเรื่องเฮ็ดแล้วกินอาจารย์ไข่เพิ่นบอก แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บคือเก่า
เสียบบ่เสียบบ่เสียบ
บ่แซ่บครับ บ่แซ่บให้เฮ็ดเองแล้ว
ตำพริกแกงอยู่พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่จานไข่เด้อ นี่ครับสูตรบ้านๆบ้านๆอีสานบ้านเฮา บ่ต้องเน้นพิธีหยังมากมาย ตำเอาเองตำเอาเอง
ง่าย ง่ายๆน้ำเอื้อก็สิได้ไปหาหนูอีกแล้ว
ยังก็กินอยู่บ้านๆ
หนูบ้านหนูหน้า
บ้านเฮากินง่ายอยู่ดอก เจ้าไปอยู่นี่
เห็นแล้วครับผมรออาจารย์ไข่ด้วยครับเด้ออาจารย์ไข่เราไว้เจ้า
เอา พี่เกียงใช่ว่ามีพี่เกียงมีบ่
ฮะว่าพี่แกงผม
หมดสีนี่ละเดี๋ยวไอ้ขัวให้มันแหมๆเบา
โอ้ทีแล้วเอาแบบนี้แหละครับ เอาขวดเงียบเลยครับ
ควรกันเลยครับ
อย่าจามเด้อบอกตรงๆเด้อบาดนี้
บอกคนมากินน้ำกันพี่น้อง
อย่าจามนะ
จามยังจาม
มาเด้อพี่น้องทางไก่ทางไก่
จามเลยแล้วนี่
ผ่านไปแวะมาอยู่ใส่อยู่ใส่
ทางไก่กับเมารถมา
อยู่ใส่เถิดบอกว่าเนี่ยนี่
อยู่อำเภอชุมพลบุรีครับบ้านสวนม่อนครับ
มาสมมติครับ
หมู่ที่ 3
บอกเขาเงี้ยใส่เงี้ยใส่เงี้ยใส่เงี้ยตาย
สวนม่อนซิตี้ เฮี ย
ตายเอง
นตายเองสายปั่นลั่นทุ่ง
เออต้องให้เขาหน่อยพี่ เงี้ยใส่บอกเขาไหมก่อนนั่น
เฮียนตายเองครับสายปั่นลั่นทุ่ง
มาแล้วครับเรื่องพี่น้องอย่างนี้ มื้อนี้มากินต้มๆเนาะไอ้ที่ใครต้มๆหนูให้กิน
แดงใจไปดีครับ
ครับนี่แหละหนูเดี๋ยว ให้มันมันเนี่ย เขาจะไปบอกว่าเขาเป็นอาจารย์ อาจารย์คือบ่เฮ็ดเองถือว่า เกิดมาหายแต่เลย อย่าโจ้ฝีมือ
มันก็
ฮะ
แต่ว่าอันนี้แบบ พัดแห้งได้เด้อนี่
พัดแห้ง
อีกจังแล้วก็ไอ้แล้วนะ จามเลยเหรอ
แห้งแห้งไร
บอกมันต้องให้อันนี้มันกรอบๆจะน้อยปุ๊บ
จะบอกไว้จะเป็นคนเห็ด
มันจะสินี่
เฮ็ดเองก็บอกเจ้าของเองนั่นละ
แค่สั่นจะเอินมาบอก ก็มารอซิมแล้วกันเด้อพี่น้องก็ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มา แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บคือเก่าล่ะ
เฮ็ดกินเจ้าของ
บ่ได้กินเด้โดนๆกินเทื่อเนาะ
เฮาจะไปเฮ็ด มักง่าย เฮ็ดใส่ปากเฮา
โอ้ยก็สิใส่ปากของดูไปตักเข้าปากคนอื่นได้ติเนาะ
ป้อนป้อนเขาเอิ้นป้อน
ป้อนบ่
ป้อน
แพนเค้กเป็นตะป้อนอยู่
คนรักหรอกถึงป้อน
ป้อนรักหลอกจึงป้อนเด้อ
สิอ่ำเด้
เอาอวดว่าจะไปใส่หนูมื้อใด
ฮะ เอาเราเข้าไปดีกว่า
เพิ่นว่าจะไปมื้อใด
เออเดี๋ยวหน่อยขึ้นไป2-3คนคนละ50 บาท50 บาท
โอ้ยเด็กหน่อยสิมีเงินอยู่บ่อาจารย์ใคร
150
อนุบาลเด้เด็กหน่อย
ที่ได้3มื้อคน
มันเป็นจังไดใครให้มัน
ฮะ
บอกว่านั่นเด้อซั่น
แต่มันเหลืองอุ้ยหุย
เออก็บอกกล้องเพิ่นพุ่น นี่บอกกระทะไหม
ชมครับนี่ไอ้นี่วิธีการทำคือ เป็นขั้นตอน
มันจะฟื้นครับมันจะดังไฟกับฟื้นเอาอีสานทำไมครับ
มัน ถามว่ามันสิข้าวบ่มันข้าวอีหลี
นี่มันเสีย
แต่ว่าขันมันสูงมาและปุ๊บนี่คือข้าวเดียวเบิดแท้ นี่
จานไก่พูดยังไง แมนบอกไข่
โอ้
ไข่หำดำ
ยเว้าเรื่องผมนี่เฮ็ดแนวกินนี่คันบ่แซ่บนี่
เอา มึงไปบอกเพื่อนไทย บ้านเรานี่แหละกินนี่แหละ
การเฮ็ดกินอัน
บ้านสวนมอนเลยครับเด้อสี่แยกสวนมอนซิตี้
หนึ่ง เฮาอย่าขาดผงชูรส
ครับ
ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะมาชิมได้นะครับ
นี่
ก็อยู่หลังบ้านหลังบ้านไผหลังบ้านไผเฮียตั้ม
ผงชูรสห้ามขาด
หลังบ้านเฮียตั้มหำตรงครับ ผัดหนูผัดขี้เมา แต่ไม่มีเหล้านะครับผัดขี้เมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปแล้วว่าสั
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
น้ำตาลไม่ใส่
นะ
อีหลี
น้ำตาลไม่ใส่ปะ
นี่อยู่วัดโอ้
โอ้ยน้ำตาลบ่ได้อยู่วัดดอกอยู่บ้านคนนี่ละนี่นะครับน้ำตาลครับ
อยู่ตึงหัน
ปลุยปลุย
เออสูตรเอาใส่ยังเนี่ยเบิ้งบอกเพิ่น
นี่มันจะดำไว้
บอกเพิ่นนู่นเออใส่น้ำตาลจักหน่อย
คือว่าถูกขี้เถ้าใส่ขันอยากให้มันดำ
ใส่ยังเนี่ยบอกเขาน้ำจานไข่
น้ำตาลอันดับแรก ถ้าตามปกติคันแม่นเฮาเอาน้ำตาลตำใส่กับเครื่องเลยมันสิพอดี
รสดีเด้ใส่บ่นี่ใส่บ่นี่ มันดีรสดี
รสดีก็มีครับรสดีมีแต่รส
ตัก
คันใส่รสดีเนี่ยเขาเอิ้นว่าคนบ่มีฝีมือ
ดีนะครับ
เอาใส่ไปเอาใส่จะน้อยแน่
การเฮ็ดกิน
อาจารย์ใครบ่ใส่ว่าสั่นรสดีอาจารย์ใครชอบรสห้าง
สั่น น้อยนึง น้อยนึงน้อยนึง
รสดีบ่ใส่
อาจารย์ก็เอื้อนรสดีบ่
เขาเอิ้นว่าคนเฮ็ดกินบ่เป็น
เอา
อีหลีตัว
กระสัน
ตะกี้สมัยตะกี้แตะก่อนนั้นบ่มีเด้
ก็พวกชูรสกับบ่มีดอกสั่น
กระสันก็บ่ได้ขายแล้วรสดีเลย คนเฮ็ดกินบ่เป็น
เอาอีหลี
เห็นในโฆษณาเขาว่ารสดีผัด อะไรต้องใส่รสดีเด้นี่เด้
นั่นมาแล้วเริ่มไหม้แล้ว
ต้มผัดแกงทอด
เอาเลยเอาเลยไข่ ยังไม่แห้งเลยแต่มันขม
ซ้ำยำทานแล้วติ
มันกี้เก็บดู
ที่สดน้ำ
โอ้ จวดยาก
จวดพี่น้องจวด
หอมห่วยๆนะครับเด้อที่บอกให้
หอมห่วยๆนะครับเพิ่นจำมือเนาะ ก็อีหยังมาเตรียมให้เขาเด้อเขาบอกเขาเด้อ
เนื้อแต่กับเพราเด้ออาจารย์นี่
เก็บไข่หำดำครับ มันเป็นไข่ทางดำไข่หำดำ
ไก่น้ำดำ
เก็บไข่หำดำ โอ้จนดำปื้อๆอย่างนั้น
ไฟทางนี้มันแห้ง
ฮะ
โอ้ย ทางใดทางใด
ทางดำบ่ไฟทางดำมันแห้งบ่
ไฟทางดำมันแห้ง
ไฟทางดำมันแห
เจ้าก็คนดูเอาว่าจับ
้ง
จะไปบอกเขาต่อนั่ง
บอกเขาเป็นอาจารย์นั่ง
ชมนั่งชมครับ
มันไม่ตะหลิวเว้ย
ส้มลอกกินอย่างเดียวแหละณตอนนี้
เออผ่าโลด ได้กินแท้ดามันนี่
คือสีเป็นตาแสบแถเนาะเป็นตาแสบแถเนาะ
เสียบบ่เสียบก็มากินกันครับ
สมาเป็นตาแสบแถเนาะ
สายปันครับสายปันลำทุ่งครับ
สายปั่นลั่นทุ่งมาแต่ใส่โบนี่
เพิ่นบ่ค่อยสบายปานใดเพิ่นบอกไปทั่วที่ทั่วแดน ป่วยครับกำลังป่วย
ป่วยกำลังอาการโคม่ากำลังหาย อาการโคม่ากระทันหันตัว
กินได้บ่ล่ะ
ก็ถือว่ามันก็คุ้มค่าอยู่ดอก
ก็ ได้อยู่เลยครับตอนนี้
แม่นบ่จะบ่ฝืนข้อกันหยังบ่
เอาน้ำมาให้เฮานะครูบา
เร็วเร็วเร็ว
จั่ว
บักพร้าวก็มีนะครับอยู่ในสวนนี่แต่ผู้ใดสนใจได้เลือกดูการบักพร้าวมาแห้ง บักพร้าวต้นนี้คือคักนี่
แต่บอกเผาว่ามัน
บักพร้าวครับอยู่สวนนี่มีอยู่นี่
บอกเผานี่บ่มันพอคนเด้อ
มีฮอดบักตาล
ตัวนี้มันสุดยอดเลยครับนี่
คนนี่
หัวบักตัน
มีบักตาล
คนมันก็บอกเผาเด้
ครับบักพร้าวฤดูกาลมาแห้ง ว่าสิกินกัวหนูแล้วก็สิพัดหนูแล้วก็สิใส่ ตาลเลยไปหาร้อยสีทางใดบุ้งมัน อยู่บ้านเนาะ
โอ้แต่ว่ามันก็บอกเผาได้คน
คาโลเกแถวใดของแมลง
ฮะ
ไปอยากแล้วอ่ะ
แม่นอยู่บ่ไปอยาก
ร้อยสีด้วย ใส่ยังเนี่ยบอกเพิ่นเนี่ย
ปลาจะใส่ละ
น้ำปลาอยู่หลังเจ้านั่นอาจารย์ไข่นั่นน้ำปลาตาลหน่อไม้ หรือเจ้าจะเอาน้ำปลาทิพรส
พดละครับเกือบ
นี่อันนี้
เดี๋ยวจะพดรั่วๆแล้ว
นี่ แต่ว่าสมบักขามนี่อย่าลืมเด้อนะ แต่มันสิออกหวานๆเปรี้ยวๆจักหน่อยนี่คือผัด
ใส่สมมะขามน้ำบ่
แม่น
แม่นบ่ กูจะใส่ตัวอยู่ต้มสมเลย
เอาอันนี้ความจริงความจริงนี่
เอาสูตรอาจารย์ไข่ครับ
สิฮู้ว่ามันแซ่บแท้นี่
บัดที่ว่าเอิ้นมาหยังบัดว่าอีกอะกันบ่เชื่อกัน
เจ้าก็มาเว้าตอนนี้เนาะสมบักขาม
สวัดสวัดสวัดบ่
เอาซอสอยู่บ่
บ่บ่บ่
เอาบักนาวอยู่บ่สมบักขามบ่มี
พ่อตามไม่ใช่ไรเลยว่าตับเลย
เออว่าคนเฮ็ดกินบ่เป็นดอก
โอ้นี่ดิสมบักขาม
บ่ใส่นี่
มันแก่ข้าวได้สมบักขาม
เอ้ย
ข้าวเดียวเบิด
มันหล่นน่ะเปี้ยนตาซ่อนบ่ว่างแล้วน่ะ
มาว่างแล้วบ่ทันอิ่ม
เหมือนซ่อนมาพ่อกันซ่อนมีกันเดียว
โอ้มีอยู่บ้านนี่แท้ นี่แหละครับบ้าน บ้านนี่ทีละ
เด็กบ้านนอก
ชีวิตก็บ่ได้เลิศหรูคือลูกคุณหนูเขาเนาะครับ ชีวิตบ้านๆ
นี่แหละคนบ้าน
แต่ว่าขี้ข้านครับ บ้านๆอยู่เต็มขี้ข้าน
กูถามให้ดี มึงไปอยู่ไอ้
เป็นแค่
ยังก็ ไปอยู่คนท่านจักปี
เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กห่างหนู
ฮะ พอถามนี่นี่
เนื้อตัวไม่ใสสะอาด
มึงตอบกูตรงๆตอบจากความจริง
ไปอยู่พ้นท่านมา2 ปีครับ
เออเอามันคือได้มาซ้ำนี่ตามปกติมันได้หลายกว่านี้เลย
ไม่เอาเบ็ดตกปลากระป๋องนะครับอยู่พ้นท่าน
แนมกล่องไว้นะ
เอาเบ็ดตกปลากระป๋องดิ
มันใส่ยังแน่แล้วเนี่ยมันสุกไปจานไข่
ฮะ ใกล้แล้วครับเดี๋ยวไอ้ถามันไอ้
ระวังจานไข่ไข่ห้ำดำบอกเลย
ให้มันแหมจังน้อยบัดนี้
งุ้มไปดีแน่ไข่ห้ำดำนั่น
มือ
งุ่มก็เก่งงุ่มแม่
มือ
ฮะ
โอ้ย
นั่นน่ะงุ้มไข่ห้ำดำไป
บ่เคยใส่ผ้าใส่เทียเนาะ
ทำน้อยๆนึงก็ยังงุ่มไหวเนาะ
ไข่ห้ำดำครับ เป็นไข่ข้างดำเลยไข่ห้ำดำ
ไข่ห้ำดำ ดำอันคนน่ะแข่งงานผมเมื่อใดเจ้าสีโคนออกนี่อาจารย์ไง
จงไว้เขาปลากัน
เอาเก็บไว้
จงไว้ให้ยังคนน่ะแข่ง
เขาปลากูว่าฤาษีแหละครับ หัวยองกูสู้กูว่าซาไก่
ซิมเบอร์
เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
ร้าน
เอาเจ้าก็ชิมตัวเจ้าบอกคนอื่นชิม อันนี้ไว้นี่มรกต
เชื่อหมอหมอเรียนมา
แซ่บบ่แซ่บกะว่าแซ่บเด้อเจ้าของเห็ด
เสียบบ่เสียบไปเสียบด้วย
ไปไหนอยู่แก้ไปกล่องมาหมด
แก้ว สุดเท่านั้น
จุดตัวไหน
สุดพอได้ละ
ซิมเบิ่งเอาไว้เลย
เอา ไอ้หนวดมา เบิ่งเก็บ
หลันมาแล้วนะครับ
ซิมให้เบิ่งลุงเพราะว่าจัดจานนี่เลยนี่
อันนี้ ก็ลุงเนาะครับ
ทำบ่แซ่บเนี่ยเตะ
อันนี้ก็พ่อผมครับ
โอ้พอของสายปันครับนี่ลุง
บ่ซิมเบิ่งเอา
บอกปากแน่นี่ผู้เป็น
เพราะว่ามันเผ็ดดีเด้
ผู้ใดปากบอกเพื่อนแน่นี่บอกกล้องเพื่อนแน่
บ่แต่ว่ามันแซ่บอยู่ อันนี้ ลุงผมนะครับนี่ นี่พ่อของบักอันนี้ไอ้บักไอ้
สายปันลันทุ่ง
บักกิตเวชนี่ละ
เฮ็ดจัดเลยหรอก
แซ่บบ่
แต่มันกูมัก
หืม
หยอดน้ำตาลเนาะจักหน่อย
โอ้ยคือบ่ซื้อของหวานมากินโลดซั่น
ก็มันออกหวานเลยลุง
มันบ่หวาน
เอาห้อยเขากินโลดซั่น
เอา
พอแล้วพอแล้วมันหวานแห้งหลายมันสิเป็นเบาหวาน
ปา ดโอ้สะพ่อเจ้าอยู่เมียงอ้อยได้ไหมคัน
เอา พอปรุงพอปรุงนี่ ให้มันสุกแล้ว
เนาะบ้านเราปลูกต้นอ้อยเนาะ เราก็เลยมักหวาน
ชีวิตขาดหวานบ่ได้ลั่นทุ่งบอกเขาเนี่ย
สายปั่นลั่นทุ่งครับ
ฝีมือล้วน
ฝีมือล้วนๆวันนี้ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
โอ้ย โอ้เป็นเกือบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
น้ำจะได้มาเฮียใส่อีกยังวะ พลาดได้ครับว่าหันนี่แต่ว่ามันสิออกจ้างๆจะน้อยบาท
บ่จาง
ตัวหูวัวมันชิมเนี่ยมันชิม
จางกับบ่ฮู้ดอกเกลือก็มี
ยากอะ
บ่แต่ว่าเอาแต่ว่าจางอยู่บ่ลุง
สอนอยู่ใช่ยัง
เด้ส่วน
พี่เดชอน
เพราะว่าแซ่บคักตัวนี้ล่ะ
โอ้ออกมาติ
แซ่บอยู่มันออกหวานๆอยู่เจ้า
พอชิมจากบาทหนึ่ง
ขนาดเจ้ายังว่าบ่หวานเนาะ
โอ้หมารถส้นรถหมา
ถือขอบกระทะ
ชิมก่อนพี่น้องชิมก่อน
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ยามยานห่อน
จังซั่นภัตตาคารสิเอิ้นโตไปสิเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องมา
เป็นหยังไปลักหัวหมูเขาติ
ฮะ บ่
สุกแล้ว
อีหลี
เขาตามตูหา
บ่เรื่องเฮ็ดแนวกินนี่
เอากะ ชิมเบิ่ง
ท้ายรอบเดียวเลยแบบบ่ต้องลำไรแหม หาเทียบยากเกียรตินี่ คือบ่ความ
แจ๋ว
เอาครับก็คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับกราบสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ
น้ำเนี่ย
ช่องหมูอูด
ครับผมครับติดตามให้น้ำนะเด้อครับไอช่องของไข่ทางดำน้ำของหมูโอด
Channel ครับ
ผมกำลังสิสร้างเพจใหม่อีกก็นี่
ครับมาอยู่บ้านกับผมมีหยังเฮ็ดกะถ่ายแบบนี้ให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับซ้ำนี้ละ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
จังนาที
ประมาณ19